เอาเต็มที่แล้วเนี่ย
มาดูนะครับว่าแดงเก้าแต้มน้ำเงินปราบศึกดูว่าใคร ข้อมูลก็รู้กันหมดแล้วชอบแบบไหนแต่ว่าตอนนี้เก้าแต้มก็กลับมาอยู่กับรองเกียรติแล้วไม่ซ้อมที่ค่ายเจยิมแล้วก็มีตัวป้อมตัวอะไรเยอะคงจะสนุกกันแน่ บาดหัวตัวเท่ากัน ทำได้ทำลูกเหมือนกับ4คู่มา มวยไทยเราไม่จำกัดว่าต้องชก5ยก น็อกยกหนึ่งก็ได้ ยกไหนก็ได้นะครับค่าตัวเท่าเดิมเพราะว่าถ้าชกเกรดอีกเกรดหนึ่งก็เพิ่มค่าตัวขึ้นชกต่ำกว่าเกรดตัวเองก็ลดลงนี่คือตาม การประกบของโปรโมเตอร์นะครับ
คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ ดูเด็ดเผ็ดร้อนของแท้แน่นอนมาแล้ว ดูฝีไม้ลายมือ ไม่ว่าจะเป็นแดงและน้ำเงิน ก็โชกโชนมาได้เรื่องสนาม ก็เป็นธรรมดาครับยกแรก เอา ตอนนี้ก็ต้องเต้นๆลำๆไม่อยากลำก็ดุนจำพะเลาะนะจำลำวงจำพะเลาะอยู่
วันนี้ มีรางวัลดูเดือดแล้วก็มีผู้สนับสนุนดูเดือด ฝ่ายละ 1,000 รวมไป 2,000
มีถ้วยด้วยนะครับ
มีเงินอัดฉีดคนละ 1,000 คู่เดือด
พร้อมถ้วยรางวัลนะครับเงินอัดฉีดนะคนละ 1,000 บาท
สำหรับนักมวยนะครับตั้งแต่คู่ที่4 5 6 7 8คุณจำหลัดการเพียรนะครับผู้จัดการบริษัทนิมิสิงห์ครับเขตพะเยาครับ มอบนาฬิกา ให้กับผู้ชนะนะครับ คู่ที่4 5 6 7 8ครับถ้าผู้ชนะได้นาฬิกานะครับ
หมดยกที่1ของมวยคู่ที่5